สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับช่างเบสจากร้าน Smile IT Service ครับ วันนี้ช่างเบสมีเมนบอร์ดนะครับหรือว่าตัวเครื่องเป็น Surface Pro 4 นะครับ ก็เครื่องนี้นะครับ ก็มาซ่อมกับเราในอาการที่ว่ามันใช้งานแบตเตอรี่ไม่ได้ครับ ก็คือว่า เวลาเราเสียบสายชาร์จ เสียบสายอะแดปเตอร์ครับ เครื่องเนี่ยจะเปิดติดนะครับ เนี่ยเสียบสายอะแดปเตอร์ของ Surface Pro 4 สายชาร์จเนี่ย เวลาเสียบเครื่องเปิดติดได้ แต่ถ้าเกิดเมื่อไรก็แล้วแต่ที่เราดึงสายชาร์จออกเนี่ย เครื่องมันจะดับทันทีเลย แต่แบตเตอรี่เนี่ยไม่เสียนะครับ แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนใหม่ ก็ใช้งานไม่ได้เหมือนมันไฟมันไม่เข้าไปที่เมนบอร์ดนะครับ เดี๋ยวช่างเบสนะครับ วันนี้จะมาลองดูมาเช็คดูนะครับ แล้วก็มาแนะนำนะครับ ใช้คำว่าแนะนำดีกว่าไม่ใช่คำว่าสอนนะครับ มาแนะนำวิธีการซ่อมนะครับ วิธีการไล่ดูว่าระบบไฟของ Surface มันมีอะไรบ้าง แล้วมันไปส่วนไหนบ้างนะครับ ก็ ช่างเบสจะให้ดูส่วนแรกก่อนนะครับ เมื่อเราเสียบอะแดปเตอร์เข้าไปเนี่ยครับ มันก็จะมีเสียบสายชาร์จเข้าไปแล้วนะครับด้านนี้น่าจะมองไม่เห็นไม่เป็นไร ก็มันจะมีไฟเนี่ยเข้ามาแถวแถว เป็นไดโอดตรงนี้นะครับ หรือว่าแถวชุดตัว C เนี่ยไฟก็จะได้ตาม ของอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ของ Surface จะมีประมาณสักอะแดปเตอร์ 12 โวลต์ 15 โวลต์ แล้วก็ 20 โวลต์นะครับ สมมุติว่าอะแดปเตอร์ตรงนี้มันมีไฟ 15 โวลต์จ่ายเข้ามา ตรงไดโอดตรงนี้จะต้องได้ไฟ 15 โวลต์นะครับนี่ครับ จะเห็นในมิเตอร์คือว่าเป็น 14.7 นะครับ 14.7 เนี่ยก็คือประมาณ 15 โวลต์แหละ ก็คือว่าใช้ได้นะครับ แล้วไฟถ้าเกิดมันโผล่มันมาเข้าเครื่องแล้วเนี่ยมันเข้าในเมนบอร์ดแล้วจากอะแดปเตอร์เข้ามาแล้ว แล้วมันก็จะมาโผล่อีกทีแถวแถวบริเวณชุดนี้ครับ แถวแถวนี้เลยนะครับ ก็ชุดนี้จะเป็นพวกวงจรเกี่ยวกับพวกระบบการชาร์จแบตเตอรี่นะ พวกวงจรไฟเกี่ยวกับการชาร์จแบตเตอรี่แล้วไฟเข้าเครื่องนะครับ ชุดไฟใหญ่หลักๆ จะอยู่แถวๆนี้นะครับ แล้วก็ส่วนด้านนี้จะเป็นไฟ3 โวลต์กับ 5 โวลต์นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรา เครื่องยังไม่ติดเนี่ย ไฟชุดนี้จะยังไม่มานะครับ จะมาหลัง on นะครับ ก็ ไฟ 15 โวลต์หรือไฟของอะแดปเตอร์จากอะแดปเตอร์เนี่ยจะมาโผล่อีกทีแถวๆไดโอดตัวนี้นะครับเนี่ยครับ จะมาโผล่ตรงเนี้ยก็จะได้ประมาณสัก 14.5 หรือไฟ 15 โวลต์ประมาณนี้นะครับ เราก็จะมีที่ขานี้นะครับ แล้วก็ สังเกต จะมีไดโอดเนี่ย2ตัวนะครับ ผมซูมให้ดู ตรงนี้ครับ จะมีไดโอดเนี่ย2ตัวอยู่ตรงนี้ ไดโอด2ตัวนี้มีหน้าที่สำคัญหลักๆเลยคือไดโอดตัวแรกเนี่ยจะเป็น พาไฟ 15 โวลต์นะครับ จากอะแดปเตอร์เนี่ยเข้ามาแล้วครับ แล้วก็จ่ายไฟไปให้ตัวระบบต่างๆนะครับ แล้วก็ไดโอดอีกตัวไดโอดตัวบนเนี่ยจะเป็นไดโอดของชุดแบตเตอรี่นะครับ คอยกั้นไฟของแบตเตอรี่ไว้ คือแบตเตอรี่เนี่ยจะเข้าขาไดโอดตัวนี้นะครับ แล้วไฟ8 โวลต์ก็จะออกจากขาไดโอดตัวนี้มานะครับ เดี๋ยวเราลองมาเช็คกันนะครับ ว่าไฟจากแบตเตอรี่เข้ามาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะลองดึงที่ชาร์จแบตเตอรี่เอาก่อนนะครับ เนี่ยถ้าเกิดว่าดึงออกแล้วเนี่ยไฟจะต้องไม่มีนะ ไฟจะไม่มี 15 โวลต์นะครับ ก็แบตเตอรี่ไฟแบตเตอรี่เนี่ยที่เข้ามา 8 โวลต์หรือ 7 โวลต์เนี่ย มันจะเข้ามาแล้วมาโผล่ที่ขาไดโอดตัวนี้ครับ ขาไดโอดตัวบนนี่ครับ ลองเดี๋ยวผมซูมเอาออกให้เดี๋ยวผมจะลองวัดไฟดูนะครับ ก็ ปรากฏว่าวัดไฟดูแล้วเนี่ยขาไดโอดขาแรกเนี่ยมันได้ประมาณ 7.9 7.96 ก็คือประมาณ 8 โวลต์เนี่ยคือใช้ได้ละนะครับ แล้วก็ที่จริงไฟตัวนี้ถ้าเกิดผ่านไดโอดตัวนี้มาแล้ว มันก็ต้องได้ไฟประมาณ 7.9 โวลต์เหมือนกันนะครับก็ลองมาวัดดู เนี่ย แต่ทีนี้ ไฟเนี่ยผ่านไดโอดมาแล้วเนี่ยมันเหลือประมาณ1กว่าโวลต์เองครับ ประมาณ 1.99 เนี่ย มันใช้ไม่ได้ครับ ถ้าเกิดว่าไดโอดตัวนี้มันดีหรือมันปกติอ่ะมันจะต้องพาไฟจากไฟ 8 โวลต์ มาด้านนี้ก็ต้องได้ประมาณ 7 โวลต์เหมือนกัน 7.9 เหมือนกันเท่าๆกันนะครับ ก็ไดโอดเป็นไปได้ที่ไดโอดตัวนี้อาจจะเสียนะครับ ถ้าเครื่องปกตินะครับ มันก็ต้องมีไฟ 3 โวลต์อยู่แถวนี้เหมือนกันนะครับ ถ้าไฟแบตเตอรี่เข้ามาแล้วนะครับ จะมีไฟ 3 โวลต์เข้ามาเปิดการทำงานตรงนี้ด้วยนะครับ ทีนี้ไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเสียบอะแดปเตอร์ดูนะ ถ้าเสียบอะแดปเตอร์ มีไฟตรงนี้นะครับ 15 โวลต์นะ 14 โวลต์เนี่ย แล้วมันก็จะมีไฟตรงนี้ แถวแถวตัว R ของตัวเนี้ยก็มีไฟ 3 โวลต์ ถ้ามีไฟ 3 โวลต์มาจ่อตรงนี้อยู่แล้วครับ แสดงว่าเครื่องเนี่ยพร้อมที่จะเปิดติดแล้วนะครับ คือไฟชุดนี้จะวิ่งไปหาพวกEC พวก HM อะไรเงี้ยครับ ไปเปิดการทำงานส่วนต่างๆอีกนะครับ แล้วก็ส่วนชุดนี้จะยังไม่มีไฟนะครับ เพราะเครื่องยังไม่เปิดนะ ถ้ามีไฟแล้วเครื่องอาจจะติดแล้วก็ได้นะแต่อันนี้ คือเครื่องติดแล้ว มันมีไฟแล้วนะครับ CPU ก็เริ่มร้อนแล้ว เพราะว่า
ตัว
ตัวนี้เวลามันเสียบแล้วเครื่องจะติดเลย
เดียว
เพราะว่ามันมองไม่เห็นแบตเตอรี่นะครับ ก็ ผมจะลองวัด ในหมวดของไดโอดนะครับ ถ้าไดโอดปกติเนี่ยครับพอเราเอาแดงจิ้มเนี่ย ค่ามันจะ ต้องขึ้นค่า หรือมันจะต้องร้องตีดนะครับ เช็ควัดตัวแรกก่อนนะ
สอนต่อรับเชิญได้ที่เคาน์เตอร์ reception
ไดโอด ตัวนี้คือปกติครับเดี๋ยวลองดูตัวบนนะ
บรม
ตัวบนเนี่ยครับ
ก่อสร้างเพื่อผู้มีหัว
ไอตัวบนเนี่ยไม่ขึ้นค่าอะไรเลยนะครับ แสดงว่าตัวบนเนี่ยเสีย ไดโอดถ้าเกิดว่าทำงานปกติข้อสังเกตคือจิ้มมันไฟอ่ะสัญญาณมันจะวิ่งไป ข้างใดข้างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจิ้มแบบเนี้ย มันจะไม่ดังตีดมันจะไม่พาไฟไปนะครับ ไอ้สีแดงจะเป็นเส้นที่ปล่อยไฟคือไฟวิ่งผ่านไปนะครับ ส่วนตัวบนเนี่ย ไฟอ่ะมันไม่ยอมผ่านไปนะครับ คือมันไม่มีค่าขึ้น ไม่มีค่าไดโอดขึ้น แสดงว่าตัวเนี้ยครับ ตัวไดโอดตัวบนเนี่ยเสียนะครับ เดี๋ยวช่างเบสนะ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนใหม่นะ จะลองเปลี่ยนไดโอดตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันต่อว่าเครื่องนี้จะใช้งานแบตเตอรี่ได้หรือเปล่าครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลองเปิดเครื่อง test นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ